วันที่ 12 เดือน 9 นะครับ รับรายได้ไป 2,740 นะครับ ถ้าได้แบบนี้คูณ 30 วันมันก็ประมาณ 82,200 บาทต่อเดือนนะครับ เยอะมากๆนะครับ ที่รายจ่ายเรามีกันทุกวันถูกไหม แล้วเราเห็นเป็นเรื่องปกติด้วย แต่แปลกมากนะครับทำไมเวลาผมโพสต์รายได้เข้าทุกวันแบบเนี้ย คนจะเห็นเป็นเรื่องแปลกนะครับ แปลกตรงไหน เอาปากกามาวงเลย <laughs> อันนี้นะครับก็เป็นรูปภาพที่ผมแคปมานะครับ ตอน 23:59 นาทีนะครับ ตอนอัดคลิปเนี่ย 02:57 นะครับอ่ะ 2,740 มาจากไหนบ้างนะครับ ก็ถ้าจิ้มเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นรายละเอียดว่าเนี่ยมันจะมานะครับ 40 บาท 200 บาท 620 40 20 20 เห็นไหมครับ อันนี้ยอดสุดท้ายเนี่ยตอน 5 ทุ่ม 44 เห็นไหมครับ แล้วก็ 5 ทุ่ม 17 5 ทุ่ม 17ไม่ใช่ครับ 5 ทุ่ม 44 4 ทุ่ม 17 4 ทุ่ม 17 3 ทุ่ม 33 2 ทุ่ม 23 2 ทุ่ม 11 นะครับ ทุ่ม 27 เนี่ย แล้วก็เห็นไหมครับ 20 20 600 200 20 20 20 40 นะครับ 20 40 20 20 600 200 20 20 20 40 40 20 600 200 เห็นไหมครับ สุดยอดไหมครับ ถ้าอยากได้รายได้แบบนี้นะครับ ก็มาลุยกันนะครับ เว็บนี้นะครับ droprichapp.com นะครับ เว็บไซต์นี้เลยนะครับ สะกดตามนี้นะครับ droprichapp.com นะครับ เข้ามาปุ๊บนะครับ ก็กดปุ่มสมัครได้เลยนะครับ ตรงสีแดงนี้นะครับ หรือว่าจะกด add ไลน์มาหาผมก่อนก็ได้ จะสมัครก่อน add ไลน์หรือ add ไลน์ก่อนสมัครก็ได้นะครับ